สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังรายการลำโพงข่าวชาวนครนายกที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมชัยยันพงศบุตรประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก พร้อมทีมงานได้เดินทางมาที่ หมู่ 10 ตำบลคลองใหญ่อำเภอองครักษ์นะครับ ซึ่งเป็นบ้านของคุณนิตยาบุญเกิด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณนิตยาบุญเกิดนี่เป็นเกษตรกรนะครับ ศูนย์เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพครับ ซึ่งอยู่ในการดูแลของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครนายกนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ คือคุณสมคิดบุญเกิด สวัสดีครับ คุณสมคิดก็เป็นเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่ว่าทำงานร่วมกันนะครับเป็นมีศักดิ์เป็นน้องของคุณนิตยานะครับ
ครับ
และท่านสุดท้ายท่านนี้เป็นนักวิชาการนะครับ เป็นนักวิชาการปฏิรูปที่ดินชำนาญการ คุณมณีรัตน์สะอิ่งทอง สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ วันนี้เราเดินทางมาเพื่อที่ว่าจะได้มาพูดคุยกันถึงการทำงาน เกษตรกรนะครับ ทางด้านเกษตรกร ซึ่งถือว่าคุณนิตยานี้เป็นเกษตรกรต้นแบบทฤษฎีใหม่นะครับ เป็น smart farmer ด้วยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่สำคัญก็คือการทำเกษตรกรรมของคุณนิตยาแล้วก็คุณสมคิด ใช้วิธีการลดต้นทุนการปลูกข้าวนะครับ มีการลดต้นทุนปลูกข้าวนะครับ และตรงนี้อยากจะรู้ว่ามีการลดต้นทุนอย่างไรบ้างนะครับ ได้ทราบว่าเป็นเรื่องของการทำน้ำหมัก การทำฮอร์โมนต่างๆ มันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือการทำข้าวนะคะ เราใช้ตัวคือการลดต้นทุนเนี่ย อยากจะบอกว่าถ้าเราทำน้ำหมักมาใช้เองฮอร์โมนใช้เอง
ครับ ครับ
การลดต้นทุนเนี่ยสูง
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือปลอดภัยกับตัวเรา
ครับ
กับคนฉีด
คือหมายถึงว่าเวลาเราทำเองเนี่ย เราไม่ได้ใช้สารเคมีมากใช่ไหมฮะ
คือเราจะไม่ใช้เลย
ไม่ใช้เลยใช่ไหมฮะ อ๋อครับ
คือการฉีดเนี่ย ถ้าเรามาตัวเนี้ย เราจะไม่ซื้อยาฆ่าแมลง
ครับ
ซื้อยาฆ่าแมลงซื้อพวกฮอร์โมนที่เป็นเคมีเข้ามา
อืม ครับ ครับ
แล้วก็คือเรามาตัวเนี้ยมาทดแทน
ครับ ทดแทนได้เลยนะครับประสิทธิภาพเท่ากันไหม
ได้เลย ประสิทธิภาพเท่ากันค่ะ คือที่นี่จะใช้
หรืออาจจะดีกว่าด้วยใช่ไหม
<laughs> ที่นี่จะใช้พวก บิวเรีย ไทโตโดมาด้วย
อืม ครับ ครับ
ก็คือพวกยาหนอน
อืม
นี่เชื้อรานี่เราจะ
ครับ
ต้องทำด้วย
เราต้องทำด้วยนี่หมายความว่าเราทำเอง
ทำเองค่ะ ทำเองเพาะเชื้อเอง
อ๋อครับผม ครับ ครับ ทีนี้ต้องขออนุญาตถามพี่สมคิดนะพี่สมคิดนี่มีความรู้มากเลยนะครับ
ครับผม ครับ
ช่วยอธิบายที่ว่าไอ้น้ำหมักผลิตเองเนี่ย ธรรมดาเนี่ยถ้าไม่ผลิตเองเราใช้อะไรครับ
คือถ้า
เราต้องซื้ออะไรฮะต้องซื้อ
ก็ต้องใช้ซื้อพวกสารเคมีไง
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไร
ก็ถ้าอย่างว่าถ้าเป็นพวกฮอร์โมนนะฮะ แถวบ้านเราก็จะฮิตก็คืออะมูเล่
ฮาโมเล่นะครับฮาโมเล่นี่เขายังไงฮะเวลาไปซื้อเนี่ยมันเปลืองตังค์เยอะไหมฮะ
ครับ เขากับเปลืองเยอะมากครับ
ครับครับ
แต่ถ้าเปรียบเทียบกับฮอร์โมนที่
เปลืองนี่มันยังไงฮะมันขายยังไงครับลิตรละเท่าไหร่ฮะ
ราคา ถ้าคิดเป็นลิตรนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,700
1,700นะแต่ทีนี้ว่าบริเวณที่เราทำการเกษตรกรรมเนี่ยเรามีใช้ต้องใช้ถึงกี่ลิตรครับ
ครับ ก็ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วผมตกประมาณ10 ลิตร
10 ลิตรต่อทั้งหมดกี่ไร่
100 ไร่อะครับ
100 ไร่เพราะฉะนั้นมันก็จะตกใช้เงินในเรื่องของการ ทำน้ำหมักที่ต้องซื้อเองเนี่ยน้ำหมักที่ต้องซื้อเองถึง17,000 บาท
ครับผม
ทีนี้เราเปลี่ยนใหม่มาโดยการที่ผลิตเองเนี่ยเขาเรียกผลิตอะไรฮะ
ทำเป็นไอ้นี่ฮะไอ้ ฮอร์โมนไข่
อ๋อฮอร์โมนไข่ใช่ไหมฮะชื่อแปลกนะฮอร์โมนไข่นะครับจากเดิมที่ว่าลงทุนตั้งเท่าไหร่ฮะรวมแล้ว10
ฮอร์โมนไข่ครับ ครับ
ลิตรเนี่ยนะฮะ ใช้ถึง17,000 บาทแต่ทีนี้พอมาใช้ฮอร์โมนไข่เนี่ยมันเหลือเท่าไหร่
เหลืออยู่ที่ประมาณ580 บาท
580 บาท
ครับผม
ต่อพันต่อร้อยไร่เนี่ยนะฮะอ๋อ
ครับคือต่อหนึ่งฤดูกาล
อ๋อหนึ่งฤดูกาลนี่เลยนะครับเทียบแล้วห่างกันเยอะเลยนะ
ครับ ห่างเยอะมากครับ
อ๋อครับผมเรียกว่าลดต้นทุนการผลิตเลย
ครับคือเกินครึ่งลงไปอะครับ
อ๋อ ครับครับแล้วทีนี้เกิดเกษตรกรเพื่อนบ้านเขารู้ไหม
ตอนนี้ก็เริ่มมีตามเรามามั่งแล้ว
เขาตกใจไหม
เขาก็ถามว่า
เขาลดต้นทุนกันเยอะค่ะ
ว่าทำไมเราเกี่ยวข้าวแล้วเราถึงไม่ต้องไปกังวลเรื่องการใช้หนี้
ครับ อ๋อ
คือว่าเราของเราจะมีเครดิตดีคือตอนว่าเราใช้หนี้ได้ตามกำหนด
ครับครับ
เขาก็ไปเอะใจตรงนี้ไงฮะ
อื
เอะใจว่าทำไมเราถึง
ม
พร้อมที่จะจ่ายหนี้
ธรรมดานี่ต้องเป็นกู้หนี้ยืมสินมาแล้วก็กว่าจะจ่ายได้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ครับผม
ต้องขายผลผลิตแต่นี่เราไม่กังวลเลย
ครับ
อ๋อถือว่าตรงเนี้ยเป็นไงครับรู้สึก
ก็ภูมิใจอะครับ
ภูมิใจนะที่เป็นต้นแบบแล้วของเขารู้สึกอิจฉาไหม
ถามว่าอิจฉาไหมคือเขาก็อยากจะเข้ามาน่ะทีนี้ว่าเราก็เปิดใจใครอยากเรียนรู้เราไม่ปิดแม้แต่ครับ
ครับ ครับ ไม่ปิดเลยนะ
ค่ะ
เราพร้อมเป็นปราชญ์เกษตรชาวบ้านเลย
ครับผม
อ๋อครับผมครับก็ถือเป็นอานิสงส์ของสำนักงานสปก
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
จังหวัดนครนายกนะครับก็ถือว่าคุณมณีรัตน์นี่ได้ช่วยทางพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในบ้านเราใช่ไหมครับภูมิใจไหมฮะ
ค่ะ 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 ภูมิใจค่ะและอีกอย่างหนึ่งภูมิใจในเรื่องความคิดของเขาอะ
ครับ
ก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ย ก่อนที่จะมาให้ความรู้ด้านใดเนี่ยจะศึกษาทำเพราะทำการเกษตรทฤษฎีใหม่เหมือนกัน
ครับ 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 ครับ
ทีนี้พอมาให้ความรู้เขาเขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อแต่เขาทำเขาทำด้วยอะไรฮะคุณนิตยาช่วยพูดหน่อยเพราะว่าอยากให้เขาพูด
อืม ครับ ครับ ครับ
จากปากเขาเองเลย
อืมทำเพราะอะไรไหนลองบอกหน่อยสิครับ
ก็คือหนึ่งทำเพราะใจรักค่ะ
ใจรักใช่ไหมฮะ
ใจรักค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือเราเป็นลูกเกษตรกร
ครับ
เพราะว่าเราต้องสานต่อ ถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกเกษตรกรเนี่ยเราไม่สานต่อเนี่ยพื้นดินก็คือไม่มีคนทำเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืมครับผมครับ
การที่เราทำอย่างเงี้ยคือหนึ่ง ตอบแทน
ตอบแทนแผ่นดินด้วย
ค่ะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนหันมาปลอดภัย
ครับ
เราถึงได้หันมาทำ
ครับผมอ๋อ
อือฮึ ขออนุญาตว่าอยากจะบอกให้เขาบอกยอดที่กำไรอ่ะ
เออเป็นยังไงบ้าง
กำไรรอบที่ผ่านมาเป็นไงคะได้เท่าไหร่คะ
กำไรดีไหม
ก็น่าพอใจอยู่ค่ะ
แค่70อันนี้ผมแค่72ไร่นะฮะ
อืม ครับครับ
เพราะว่ายังไม่รวมที่อื่นอีกนะคะ
72ไร่เนี่ยผมได้กำไรมา290,000
อืม โอ้
ที่มาสร้างที่
โอ้โ
เรานั่ง
ที่เรานั่งอยู่
ห
เนี่ยค่ะ
ครับ
ที่นี่ค่ะ
เอากำไรมาซะ
โอ้นี่เรานั่งคุยกับเกษตรกรเศรษฐีนะ <laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้ว
คือชอบแนวเขาว่าพอเขาได้กำไรตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็อาคารเนี้ยพอเขาได้กำไรมาเขาแบ่งสรรเขามีการแบ่งสรรเอา
ฮะฮะ ครับ ครับ เรือนตรงนี้เป็นตั้งที่เราตั้งใจไว้จะให้เป็นอะไรครับ
คือเดิมทีเดียวเนี่ยเจ้าหน้าที่มาเห็นมันเป็นอะไรที่รกๆอะค่ะ
ครับครับ
<laughs> ก็เลยก็เจ้าหน้าที่คือจะไม่ชอบสั่งอะค่ะก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าตรงเนี้ยถ้ามันมีเสาอยู่9เสาอะ
ฮะ ครับครับ
แล้วถ้าเราทำให้มันมีคุณภาพขึ้นมันน่าจะดีนะ
อืม อืม
ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่เท่าไหร่มาปุ๊บคุณนิตยาและคุณสมคิดก็ เนรมิตให้เรา
อ๋ออันนี้คือผลจากที่ได้รับกำไร
เราครับ
ค่ะ
ได้กำไรจากข้าวเมื่อหน้าที่แล้ว
โอ้ก็มาทำให้เห็นเป็นมรรคผลเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้างครับของเราบ้างของเราเป็นไง
ก็คือ ก็คือ อย่างที่เราทำเนี่ยคือเราภูมิใจอย่างหนึ่งคืออย่างน้อยเลยเราทำเพื่อส่วนรวม
ครับ อืม
เพื่ออย่างน้อยใครมาศึกให้ทุกคนมาศึกษา
ครับ
ว่าการที่เราลดต้นทุนเนี่ยทำได้จริง
ครับ มาศึกษาดูงานก็มารวมตรงนี้เลย
ๆค่ะมาที่
ครับ
อ๋อก่อนค่อยไปเดินเดินไปดูของจริง
นี่ค่ะ ค่ะเราต้องเข้ามา
ครับ
อ๋อ
ประชุมที่นี่ก่อน
มาประชุมที่นี่ก่อนเลยนะครับ
ค่ะ ประชุมที่นี่ก่อนพอประชุมเสร็จเวลาทานข้าวเวลาพักเบรก
โอ้เยี่ยมเลยครับ ครับครับ
เราสามารถเดินดูได้ค่ะ
อื
แล้วก็เราจะดูได้ทุกอย่างของเรามีให้เห็น
ม ครับ
ของจริงๆ
ครับผม ก็ถือว่าทางสปกนครนายกเนี่ยก็น้อมนำหลัก
ค่ะ
ทฤษฎีใหม่หลักเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
นะถือว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็ถือว่าเราได้หลักของพระองค์ท่านด้วยนะครับก็ถือว่าได้น้อมนำพระองค์เจ้านะครับแล้วก็เป็นผืนดินพระราชทานด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
นะครับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยนะครับอันนี้ทางรายการลำโพงข่าวชาวนครนายกต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านไว้ณโอกาสนี้ครับและเราขอลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ